นี้นะคะจะพาทัวร์ครัวป้าเอ๋นะคะว่าลูกค้าเยอะแค่ไหนนะคะวันนี้นะคะ เจ้าแรกเลยค่ะส้มตำนะคะส้มตำค่ะ
เจ้าแรกของเขาสุกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะส้มตำนะคะส้มตำ
ส้มตำยำแซ่บค่ะ
นะคะส้มตำยำแซ่บนะคะเนี่ยลูกค้านะคะ ลูกค้ากำลังเข้ามาค่ะ
อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งกำลังทำกันใหญ่เลยค่ะอาหารนะคะ นะคะดูนะคะเลยนะคะอาหารของเรามีมากมายนะคะสนใจมาได้เลยนะคะครัวป้าเอ๋ค่ะป้าเอ๋คนสวยอยู่นี่นะคะป้าเอ๋คนสวยนะคะข้าวสวยป้าเอ๋นะคะ ลุงการสุดหล่อนะคะลุงการสุดหล่อ ทำกันใหญ่เลยนะคะ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวมีมากมายเลยนะคะเชิญได้เลยค่ะครัวป้าเอ๋นะคะมาได้เลยค่ะนะส้มตำกำลังตำอย่างเพื่อความขมักเขม้นนะคะโอเค
อันนี้เจ๊มิมี่ตำเองเลยค่ะ ลงตัวเองเลย
ค่ะมี เจมิมี่เพื่ออารีค่ะ
ลูกสาวป้าเอ๋ค่ะ ลูกค้าด้วย
อะไรคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยนะคะ ค่ะ
อันนี้บีบมะนาว
โอเคนะคะ อะไรค่ะอะไรค่ะกำลังตำด้วยคำเนื้อค่ะลูกค้า สวัสดีครับผม
ตำซั่วปูปลาร้าค่ะกุ้งสดปูปลาร้าค่ะ
น่าตำซั่วโบราณนะคะ
นี่ปลาร้าทำเองเลยค่ะ
ถูกหลักอนามัยเลยค่ะ
ปลาร้าต้มสุกค่ะ
ต้มสุกเรียบร้อยนะคะ
ความสะอาดสำคัญค่ะเรา ดูบรรยากาศเลยค่ะคุณอิ๋วชมบรรยากาศหน่อย
นะเรากำลังต่อเติมเพิ่มเติมนะร้านออกไปข้างนอกนะคะเพื่อที่จะเพิ่มสีสันนะคะในการรับประทานอาหารนะคะมีบรรยากาศที่สบายสบายนะคะ ตรงไหนใครว่างก็เชิญค่ะเชิญมาเลยค่ะ อ๋อโบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะ หลานสาวหลานชายค่ะ โอเคยังใหม่ขอยัง
จ้ะ